ประวัติแอ๊ดโฉมฉายฉัตรวิไลเส้นทาง หกสิบแปด ปีในวงการบันเทิงฝากผลงาน สองร้อย เรื่อง ข่าวเศร้าวงการบันเทิงหลังมีการรายงานสูญเสียนักแสดงมากความสามารถอย่างแม่แอ๊ดโฉมฉายหรือโฉมฉายฉัตรวิไลในวัย เจ็ดสิบสาม ปีผู้มีผลงานการแสดงในจอเงิน ห้าสิบเจ็ด เรื่องละครจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เรื่องและละครเวทีอีก หก เรื่อง สำหรับโฉมฉายฉัตรวิไลหรือชื่อจริงว่าแอดวันชุลีฉัตรวิไลเกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบสาม ปีมีบุตรสาวหนึ่งคน ซึ่งบทบาทที่โดดเด่นและเป็นที่จดจำของผู้ชมชาวไทยคือแม่น้อยคุณแม่ของตัวละครหลักในเรื่องบ้านนี้มีรักกระทั่งมีผลงานมากมายเป็นปูชนียบุคคลด้านการแสดงของประเทศไทย โฉมฉายเข้าสู่วงการบันเทิงครั้งแรกเมื่ออายุหกขวบเป็นนักร้องอยู่ที่คณะดนตรีของจำรัดวิภาตวัฒน์ กระทั่งปี สองพันห้าร้อยแปด ชนะเลิศการประกวดร้องเพลงในรายการของรักรักพงษ์จึงเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมา ใช้ชื่อในการแสดงว่าอัญชุลีฉัตรวิไลและได้แสดงละครเวทีละครโทรทัศน์ทางช่องสี่บางขุนพรหม และละครวิทยุคณะแก้วฟ้าต่อมาได้แสดงภาพยนตร์หลายต่อหลายเรื่องจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันแอดโฉมฉายยังมีผลงานในวงการบันเทิงทั้งละครเวทีเป็นต้นว่าเรื่องทวิภพและบัลลังก์เมฆตลอดจนละครโทรทัศน์มากมายรวมแล้วเป็นภาพยนตร์ ห้าสิบเจ็ด เรื่องละคร หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เรื่องและละครเวทีอีก หก เรื่อง อย่างไรก็ตามเมื่อไม่นานมานี้อาร์ตพนิษฐ์นาถผู้เป็นลูกสาวได้โพสต์อินสตาแกรมว่าคุณแม่วางมือจากงานละครเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทำงานอย่างอื่นเพราะหากทำงานไม่ได้เต็มที่ก็ไม่อยากทำให้ทีมงานผิดหวัง สอดคล้องกับที่นักแสดงอาวุโสอย่างโฉมฉายฉัตรวิไลครั้งอายุ หกสิบหก ปีได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าเคยคิดอยากจะลาออกจากวงการบันเทิงหลังมีปัญหาเรื่องสุขภาพโดยปลายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า เรื่องสุขภาพร่างกายถ้าถามว่าอ่อนแอถึงขนาดทำอะไรไม่ได้ไหมมันไม่ใช่เพียงแต่รู้สึกว่าเมื่อก่อนการที่ได้เล่นละครทำงานอยู่ในวงการนี้มีความสุขมากมีความกระตือรือร้นในการทำงาน ขณะตอนที่เป็นเมโนพอสโรควัยทองยังรู้สึกกระตือรือร้นมากกว่านี้ แต่ตอนนี้กลับรู้สึกว่าเหมือนกำลังเป็นโรควัยทองรู้สึกว่าไม่ได้มีความรู้สึกในการทำงานเหมือนเดิม แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้รับละครนะ เพียงแต่ว่าอย่าส่งบทละครที่ยาว สามถึงสี่ หน้ามาให้เล่นแค่รู้สึกว่าอยากเล่นสบายๆบ้าง ย้อนกลับไปเมื่อก่อนเป็นคนที่ไม่ค่อยจะรับเล่นบทรับเชิญนะรู้สึกว่าถ้าบทไม่เยอะจะไม่ค่อยอยากเล่นแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าขอความกรุณาผู้จัดว่าให้เล่นบทรับเชิญเถอะคือความรู้สึกตอนนี้เหมือนมาเป็นโรควัยทองตอนนี้ ทั้งที่น่าจะเป็นตั้งแต่ตอนอายุห้าสิบปีความรู้สึกมันหมดเรี่ยวหมดแรงที่จะเล่นละครแต่ถ้าให้เราไปออกรายการหรือทำอะไรที่ง่ายๆเรายังทำได้อาจเป็นความรู้สึกของการอิ่มตัวด้วย เมื่อก่อนนี้เวลาที่อ่านบทละครอ่านแป๊บเดียวจำได้หมดเลยทุกอย่างอยู่ในหัวหมดแต่เดี๋ยวนี้ถ้าจะต้องมีถ่ายละครในตอนเช้าอีกวันขอโทษนะ จะต้องนอนท่องบททั้งคืนน่าเศร้าซึ่งไม่เคยเป็นแบบนี้ เลยมีความรู้สึกเหมือนเสียความมั่นใจตลอดเวลาที่อยู่ในวงการรู้สึกว่าไม่เคยเป็นภาระใครถ้าไปถ่ายละครแล้วถูกสั่งให้เทคอยู่ตลอดเวลาไม่เคยเป็นเลยทุกอย่างจะต้องเป๊ะ แต่เดี๋ยวนี้ต้องมานั่งท่องจำบทกลัวว่าถ้าต้องเล่นแล้วเทคบ่อยๆในกองเป็นการถ่วงเวลาของคนอื่นซึ่งนักแสดงแต่ละคนก็จะบอกว่าแม่ไม่เป็นไรเลยคนอื่นไม่เป็นไรแต่เรารู้สึกว่าเป็นมากแค่โดนเทคครั้งเดียวก็รู้สึกว่าเสียกำลังใจไปหมดแล้วเพราะเมื่อก่อนไม่เคยเป็น สำหรับชีวิตการแสดงของโฉมฉายได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่องเช่น รางวัลผู้แสดงฝ่ายหญิงยอดนิยมอันดับสองจากละครเรื่องโบตันทางไทยทีวีสีช่องสามปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่จัดโดยหนังสือพิมพ์บ้านเมือง รางวัลหน้ากากทองคำสมทบหญิงจากละครเวทีธรณีเป็นพยานจัดโดยโรงแรมมนเทียน เข้าชิงรางวัลสมทบหญิงรางวัลโทรทัศน์ทองคำสาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากละครเรื่องหงส์เหนือมังกรทางช่องห้า รางวัลราชบัณฑิตยสถานสรรเสริญประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่น เข้าชิงรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่สิบสาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากละครเรื่องรักคุณเท่าฟ้าทางช่องสาม ผลงานเด่น พิธีกรและผู้ผลิตรายการรวมดาวสาวสยามทางช่องห้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พิธีกรและผู้ผลิตรายการลิกรวมดาวดาราทางช่องเก้า คุณหญิงแซในทวิภพเดอะมิวสิคัลละครเวทีของซีเนริโอ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คุณย่าจีในแก้วล้อมเพชรของซีเนริโอทางช่องห้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แม่จินดาในรักคุณเท่าฟ้าโดยซิติส้นเคนทางช่องสาม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แม่น้อยในบ้านนี้มีรักซิทคอมทางช่องเก้า พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปัจจุบัน